ill เกมยิงผีสไตล์ Horror Survival มาแล้วครับ ฮัลโหล สวัสดีฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเคยเห็น trailer เกมนี้ผ่านตากันมาบ้าง ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า ill ครับ เป็นเกมแนว Survival Horror มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง หรือว่า เอฟ พี เอส ตัวเกมพัฒนาโดยทีม Cloud ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทอินดี้จากรัสเซีย ตัวเกมจะเน้นความสยองขวัญแบบสมจริง และที่สำคัญผสมผสานองค์ประกอบของแอคชั่นแล้วก็ Survival ไว้ในเวลาเดียวกัน ส่วนในตัวเนื้อหาของ ill นั้นจะมาในโทนโหด ดิบ แล้วก็เถื่อนครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นไม่ต้องเดานะฮะ ว่ามันจะโหดดิบแล้วก็เถื่อนแค่ไหน ภาพก็พอจะพิสูจน์ได้แล้วนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆนะครับ เราจะรับบทเป็นตัวละครที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตประหลาดในเมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยการทดลองลึกลับ เนื้อเรื่องนะฮะยังไม่ถูกเปิดเผยออกมามากนัก แต่ว่าทางทีมพัฒนาได้โชว์ครับว่าจุดเด่นของเกมก็คือระบบทำลายล้างร่างกายของศัตรูแบบละเอียด หรือว่า dismemberment ซึ่งตัวระบบนี้นะครับ จะทำให้เอฟเฟกต์เวลาถูกยิงนั้นค่อนข้างที่จะสมจริงแล้วก็ real มากเลยทีเดียว จะ real แบบไหนนะครับ ระบบ dismemberment นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่น ยิงไปตามแขนขาแล้วก็อวัยวะต่างๆของเหล่าสัตว์ประหลาด บริเวณที่ถูกยิงนั้นจะฉีกขาดออกครับทำให้เห็นกล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็อวัยวะภายในอย่างชัดเจน และนี่แหละครับคือระบบใหม่ของ Body Horror Dismemberment ต้องบอกนะครับว่าระบบนี้ถือว่าเป็นจุดขายของเกม ill เลยทีเดียว แต่ว่า ill ก็ไม่ได้มาพร้อมกับระบบ Dismemberment เพียงอย่างเดียวครับ ระบบอื่นทางผู้พัฒนาก็ได้ทำให้สมจริงยิ่งขึ้น เช่น ระบบฟิสิกส์ สิ่งแวดล้อมภายในเกม จะตอบสนองทุกการกระทำของผู้เล่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรายิงไปกระแทกวัตถุจนห้องพังลง กำแพงแล้วก็ผนังที่พัง ก็จะไปกระแทกกับศัตรู แล้วตัวละครของศัตรูก็จะถูกกระทบตามหลักฟิสิกส์จริงๆด้วยนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าผู้พัฒนาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ นอกจากนี้ การระเบิดภูเขาเผากระท่อม อาจจะใช้กับเกมนี้ไม่ได้ทั้งหมด เพราะมันก็มีศัตรูบางตัวที่เราไม่สามารถที่จะฆ่าได้ครับ และที่สำคัญกระสุนก็มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นแล้วบางทีการที่คุณจะแอคชั่นอย่างเดียวด้วยการยิงอาจไม่ใช่คำตอบ เพื่อนๆจำเป็นต้องหาวิธีหลบซ่อนหรือหลบหนีในบางจังหวะ ไม่สามารถที่จะฆ่าศัตรูทุกตัวได้ฮะ ผู้พัฒนาได้บอกไว้ว่า แรงบันดาลใจที่ได้นำมาใช้ในเกม ill ก็มาจากหนังคลาสสิกแล้วก็เกมคลาสสิกต่างๆ เช่น Half-Life สอง The Thing แล้วก็ซีรีส์ Silent Hill นั่นเอง เพราะฉะนั้นรับรองเรื่องบรรยากาศได้เลยครับว่าบรรยากาศของเกมมันจะค่อยๆตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดมันก็จะนำเพื่อนๆไปจนถึงสุดทางของความหลอนเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็ยังมีระบบยิบๆย่อยๆมากมายภายในเกมครับ เช่นการคราฟอาวุธ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องทำการประกอบอาวุธแล้วก็อัปเกรดอาวุธ ปืนลูกซอง เอ เค สี่สิบเจ็ด Revolver Sniper รวมถึงอาวุธระยะประชิดต่างๆ แน่นอนนะครับว่าภายในเกมมีให้เรา craft อย่างแน่นอน และที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือการแก้ปริศนาครับ ภายในเกมจะมีปริศนาให้แก้เหมือนกับเกมสยองขวัญเกมอื่นเช่น Resident Evil หรือแม้กระทั่ง Silent Hill เพื่อนๆจำเป็นจะต้องแก้ปริศนาเพื่อที่จะข้ามไป stage ต่อไปให้ได้ด้วยครับ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของเกม ill นะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วครับ นั่นก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งในปีนั้นได้มีการเปิดเผย trailer แรกในงาน Future Game Show สองพันยี่สิบสอง และก็ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะกราฟิกที่สมจริงแล้วก็ความโหดของภาพครับ ในที่สุดปี สองพันยี่สิบสี่ ทางผู้พัฒนาก็ได้โพสต์ภาพใหม่บน Twitter พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า You not welcome สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมมากมายว่าในที่สุด ill ก็อาจจะมีข่าวอัปเดตใหม่เร็วๆนี้ ในที่สุดก็มาถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับ กับงาน Summer Game Fest สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้เห็น trailer ใหม่ของ ill แล้วก็ gameplay ล่าสุด ในที่สุดการรอคอยก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วครับ เพราะเขาก็แอบประกาศไว้ว่า ill อาจจะถูกปล่อยออกมาวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก อีกไม่นานเกินรอครับ มั่นใจว่าเพื่อนๆ จะได้รับชมแล้วก็เล่นเกมนี้กันอย่างแน่นอน ส่วนความสยองขวัญแล้วก็ความน่ากลัว มั่นใจได้เลยครับว่าตัวเกมน่าจะประเคนให้เพื่อนๆกันอย่างจุใจเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าทีม Cloud จะพัฒนาเกม ill เป็นเกมแรกของทางบริษัท แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าทางผู้พัฒนามีประสบการณ์ทางด้านอื่นมาก่อนครับ นั่นก็คือวงการภาพยนตร์ มีภาพยนตร์หลายเรื่องแล้วก็ซีรีส์สยองขวัญที่ทางบริษัทได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ เช่น Long Legs วี เอช เอส Beyond It Welcome to Derry Until Dawn แล้วก็ Israel ทำให้ทีมนี้นะครับ การันตีกับเพื่อนๆได้เลยว่า เรื่องความหลอนและก็ความน่ากลัว ill จะถูกจัดเต็มอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ค่ายเกมนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Mundfish Powerhouse ซึ่งเป็นหน่วยงานเผยแพร่ แล้วก็สนับสนุนการพัฒนาเกมที่ก่อตั้งโดย Mundfish สตูดิโอพัฒนาเกมจากรัสเซีย ซึ่งเป็นที่รู้จักจากเกม Atomic Heart เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเกมนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆฮะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะฮะกับข้อมูลของเกม ill เกมใหม่ล่าสุดที่น่าจับตามอง ยังไงก็ตามถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ผมจะรีบนำมาบอกให้เพื่อนๆฟังกันอย่างแน่นอนครับ ส่วนยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆสามารถที่จะกด Subscribe ไว้ได้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ